ต่อไป ก็ขอให้พวกเรานั้น จงกำหนดสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้ ถึงลมหายใจเข้าก็รู้ ถึงลมหายใจออก เราก็รู้ เรามีสติสัมปชัญญะ จดจ่อ อยู่กับลมหายใจของเรา การที่พวกเราทั้งหลาย ได้เข้ามาสวดมนต์ และได้มาเจริญจิตตภาวนา โดยกำหนดรู้ ลมเข้า กำหนดรู้ ลมออก ที่เรามาสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้ เรียกว่าเรามาสร้าง กุศลกรรม คือความดีที่เราได้ทำ เราได้ทำได้สวดมนต์มีศีลเจริญภาวนานั้น ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ก็จะเป็นการ ลด การเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏนี้ เพราะว่าเรานั้น ถ้าเราประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆเรามีจิตใจ เข้าถึงกระแสธรรม เมื่อจิตใจของพวกเรานั้น เข้าถึงกระแสธรรมแล้ว เราเกิดปัญญา เมื่อปัญญาเราเกิด ก็เป็นการลด ภพชาติ การเกิดของเรา สมมุติว่า เราต้องเกิดอีกร้อยชาติพันชาติ ถึงจะเข้าพระนิพพานได้ หรือว่าเรานั้นจะต้องไปเกิด ในยุคพระศรีอริยเมตไตร แล้วได้ฟังธรรมแล้วมีจิตบรรลุ แต่ทว่า พวกเราทุกคนนั้น เข้ามาประพฤติเข้ามาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ทุกวันทุกวัน การที่จะเกิดอีกร้อยชาติพันชาติ ก็จะเหลือสักห้าสิบชาติหรือว่ายี่สิบชาติ เราก็อาจจะถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง ที่พวกเราทั้งหลายนั้น พวกเราได้เกิดมาทัน ศาสนาขององค์สมเด็จพระสมณโคดม ที่พระองค์ทรงวางรากฐาน วางความรู้ทั้งหลาย ให้พวกเราทุกคนนั้น ได้เอามาประพฤติได้เอามาปฏิบัติ เพื่อหยุดการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏนี้ ถ้าพวกเรานั้น ประพฤติปฏิบัติจริง เราย่อมได้เห็นของจริงว่า สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นั้น เป็นความจริง แต่ถ้าว่ากระแสธรรม หรือเราเรายังทำไม่จริงนั้น เราอาจจะไม่เห็น ธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนพวกเรา คือเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้เข้าถึงธรรมะ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อพวกเราทุกคน เราไม่สามารถ ที่จะกลับหรือว่าย้อนไปดูอดีตชาติ ของตัวเราเองได้ว่า เราเกิดเวียนว่ายตายเกิด มากี่ภพมากี่ชาติแล้ว ซึ่งเราถือว่า ชาตินี้นั้น เป็นชาติแห่งอริยะ คือเป็นชาติแห่งความประเสริฐ ถ้าเราลองพิจารณาดูว่าการที่จะได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การได้เกิดมาเป็นคนนั้น มันเป็นเรื่องที่ยาก เราจะมองเห็นว่า มนุษย์ทั้งโลกนั้น มีเท่าไหร่ แล้วเราลองไปมองดูสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนั้นมีมากกว่ามนุษย์ หลายหมื่นหลายล้านเท่า สัตว์พวกนั้นไม่มีโอกาส ที่จะมาได้สร้างคุณงามความดี เหมือนพวกเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นับว่า พวกเราทั้งหลาย ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ได้ชื่อว่า ได้เกิดมา เป็นสิ่งที่ประเสริฐ และสิ่งที่ประเสริฐอีกนั้น คือเราได้เกิดมาพบ พระพุทธศาสนา และเราเราได้นำกาย วาจาใจของเรา เข้ามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อจะให้จิตใจของเรานั้น หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย หลุดพ้นจากอวิชชา คือความโง่ทั้งหลาย ที่มันปิดบังดวงปัญญาของเราเอาไว้ ไม่ให้เราเห็นความเป็นจริง ต่อไปก็ขอให้เรานั่งประพฤติปฏิบัติ กรรมฐานอีกสักสองนาที